หนึ่งกับหนึ่ง สองกับสาม สามกับหก สี่กับสิบ ห้ากับสิบห้า หกกับยี่สิบเอ็ด เจ็ดกับยี่สิบแปด แปดกับสามหก เก้ากับสี่ห้า สิบกับห้าสิบห้า สิบเอ็ดกับหกสิบหก สิบสองกับเจ็ดสิบแปด สิบสามกับเก้าสิบเอ็ด สิบสี่กับหนึ่งร้อยห้า สิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบหกกับหนึ่งร้อยสามหก สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยห้าสาม สิบแปดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สิบเก้ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยี่สิบกับสองร้อยสิบ ยี่สิบเอ็ดกับสองร้อยสามเอ็ด ยี่สิบสองกับสองร้อยห้าสาม ยี่สิบสามกับสองร้อยเจ็ดสิบหก บวกยี่สิบสี่กับสามร้อย ยี่สิบห้ากับสามร้อยยี่สิบห้า บวกยี่สิบหกกับสามร้อยห้าเอ็ด บวกยี่สิบเจ็ดกับสามร้อยเจ็ดสิบแปด บวกยี่สิบแปดกับสี่ร้อยหก บวกยี่สิบเก้าเท่ากับสี่ร้อยสามห้า บวกสามสิบกับสี่ร้อยหกสิบห้า บวกสามสิบเอ็ดกับสี่ร้อยเก้าสิบหก บวกสามสิบสองกับห้าร้อยยี่สิบแปด บวกสามสิบสามกับห้าร้อยหกสิบเอ็ด บวกสามสิบสี่กับห้าร้อยเก้าสิบห้า บวกสามสิบห้ากับหกร้อยสามสิบ บวกสามสิบหกกับหกร้อยหกสิบหก บ๊ายบาย ขอบคุณครับ